นี่นะคะ วันนี้ตอนนี้เราก็อยู่อ่าวนางแล้ว เพิ่งมาถึงเมื่อวาน แต่ว่าคือแบบป่วยมาก ขับจากเสม็ดนางชีกลับมาคือแบบป่วยแบบป่วย แล้วก็เมื่อวานก็กินยาไปนะคะ ก็ดีขึ้น วันนี้ก็จะแว้นเป็นสกอยสาว เราจะไป อะไรวะ คลองหรูดที่เป็นแบบคายัก ดูสิว่าจะได้ไปไหม เขาเช่าน้องคนนี้มานะคะ 950 บาท มันเป็นอะไรก็ไม่รู้ มันคือ ADV 350 เห็นเขาบอกว่า
The real deal.
Real deal คนนี้จะเป็นคนขับ Who are the driver?
I am the driver.
<laughs>
Safe driver. Hopefully.
โอ้ยนี่แต่ว่าอันนี้ต้องมี driver license นะคะ ถึงจะเช่าได้เพราะว่าเครื่องมันแรง ตอนนี้นะคะเราถึงคลองกรูดที่กระบี่นะคะ จะเป็นจุดพายคายัก ก็ไปดูกันว่า น้ำมันจะใสไหม เพราะว่ามาถึงเวลาเนี้ยตอนประมาณบ่าย 2:30แล้วก็คือค่อนข้าง late นิดนึง นี่นะคะ มาถึงจุดนี้ นี่ทาดามีน้องควาย น้องควายกุจีนี่นะคะ ฮัลโหล เห็นไหมน้อง น้อง น้องน่ารักมากเลยอ่ะ ลูบได้ด้วยเหรออุ๊ยหยิบ น้องไม่ดูน้องน่ารัก เฮ้ยโอ้ยอุ้ยอุ้ยระวังระวังนะระวังเรามาถึงคลองหรูด Eco Tourism คายักอันเนี้ยราคา 300 บาทต่อ 2 คนนะคะ ก็ตกประมาณ 150 บาทถือว่าคุ้มมากนะ เป็นกิจกรรมที่มากระบี่ มันอยู่ใกล้ๆอ่าวนาง ขับมาจากอ่าวนางประมาณ 16 นาทีเอง นี่ เป็นคายักแบบนี้ แล้วก็เขาบอกว่าต้องพายไปจุดตรงเนี้ย เดี๋ยวเราไปดูกันน้ำใสเหี้ยๆเห็นปลาปะอ๋อหนูอยากเป็นกิจไม่ใช่กิจกรรมคู่กันนะคะ ไม่ควรทำด้วยกันเพราะว่าทะเลาะกันแน่นอน ไม่รักกันแล้วเลิกได้เลยกิจกรรมนี้ นี่ไม่หยุดพาย แล้วเมื่อกี้ทำเกือบทำเรือล่มไฮสวยมาก สวยมาก
Mooie zakje bij me. Een groene middel. Dus we gaan maar even testen.
โห สวย ตอนนี้เราก็มาถึงตรงตาน้ำแล้วนะคะ เธอน้ำใสมากเฮียใสสัสๆอ่ะจุ่มให้ดู ไม่จุ่มเยอะนะคะ เดี๋ยวโอเค โอเค traffic jam มาก นะคะ น้ำมันจะผุดมาจากจุดนี้ เห็นป่ะว่าน้ำมันใสมาก
You can put it in the water.
ใสมาก เย้ No, sorry, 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 I didn't mean to.
I will drop you as first. Then I will go away and pick you up 2 hours later. No joke.
เฮ้ย นี่ค่ะ เรา
Stop, is that we gonna go? Yes.
ใช่ นี่คือ definition of มือไม่พายเท้าลาน้ำ
Here.
โอเค โอเค โอ้เย่เย่เย่ Oh, sorry, mister.
Sorry, sorry, sorry.
เออปึ๊บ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 
Ah, we'll fit, we'll fit, we'll fit.
Don't be doing it.
Oh, really? Water free. Hey.
โอเค โอเค sorry.
Hi.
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 But it's fun. นี่นะคะ จุดที่เขาเล่นน้ำกันแต่ว่า วันนี้มินไม่เล่นนะจ๊ะ มินไม่เล่นนะจ๊ะ นี่เขามีแบบว่าอะไรอ่ะ ขายของกันอยู่ตรงนี้ใช่ไหม โอ้ย they have a rock over here. Right. นี่ kayaking ไม่ใช่กิจกรรมคู่รักนะคะ คิดว่าอุ้ยมากุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กไม่ใช่จ้าทะเลาะกันทุกคู่ นี้เราก็จะกำลังออกไปนะคะ อันนี้จะเป็นจุดป่าโกงกาง
Ja, dahinter ist es, ja. Das ist es, ja.
Sorry. Oh, sorry, sorry.
Mint is really funny because every time she knows she's gonna crash, she goes, "Yeah, I know I'm gonna crash, but I go forward. I don't give an F." It's not like from, oh, stop, stop, wait, yeah, no, oh, yeah, I see a tree. We go forward. I'm not steering. Boom. Oh, wait, we need to go back. Like, I like to maneuver around.
โอเค the problem มีปัญหาซ้ายขวา แยกไม่ได้ ถ้ารีบตะโกนบอกว่าซ้ายซ้ายซ้ายนี่หาไม่เจอเลยว่าซ้ายอยู่ที่ไหน จริง ก็เลยรู้สึกว่าคายักแม่งไม่ใช่กิจกรรมของเราจริงเหรอ
Niet normaal grappig. Elke keer als ze weet ze gaat crashen, dan blijft ze gewoon rechtdoor peddelen. Net zoals nu. In plaats tegelijkertijd gaan en iets tempo erin houden.
สวยมาก <coughs> สวยมาก
You know that it goes now much easier.
นี่ก็เพิ่ง พายเสร็จนะคะ จะบอกข้อควรระวังของที่นี่ก็คือ ใครพายคายัคไม่เก่งอ่ะ ก็คือแบบจ้างไกด์ไปดีกว่า เพราะว่าหินแบบตอไม้อะไรเงี้ยมันเยอะมาก นี่พายไม่เก่ง แล้วก็แบบงงด้วย <coughs> พายผิดพายถูก เกือบทำเรือคว่ำหลายรอบแล้ว เพราะว่ามันแบบมันมีตอหินอะที่อยู่ใต้น้ำเยอะมาก
ต้องจะซ้ำลาย
โอเคนะคะ จบการรีวิวสำหรับ วันนี้ก็เป็นวันแย่ๆหนึ่งวันนะคะ ก็ รู้สึกว่าป่วยมาก แล้วก็ ไปทานอาหารร้านหนึ่งแบบสภาพดูดีเลยแบบข้างนอกดูดีเลย ไม่อร่อย600กว่าบาทแบบไม่อร่อยเลยแบบกับข้าวมาคือเศร้ามากแล้วก่อนหน้านั้นนะก็คือ ถือกระเป๋าอยู่แล้วกระเป๋าขาดแก เห็นไหม เสียใจมากฉันได้มาจากออสเตรเลีย ไม่ได้แพงหรือว่าอะไรหรอกแต่ว่าแบบมันเป็นกระเป๋าที่รู้สึกว่าแบบ มันดีอ่ะมันจุของได้ดีแล้วมันก็ทรงสวยมันก็อะไรเงี้ยแล้วคือแบบ กูเซ็งมาก แต่จะออกไป ปาร์ตี้ต่อนะคะ ขอให้เป็นวันที่ดี